ฮัลโหลสวัสดีกันทุกคนครับแล้ววันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft กัน โอเคมา cast เกม Minecraft กันเลย เครื่อง lag อันไหนวะ อันนี้มั้ง เสียง ดังไปนะ ปรับไม่ได้เลย เกลียดแล้วโอเค มา ก็เข้ามาแล้ว นี่ครับ นี่นะครับ ของใหม่ของ นี่ครับ มันเป็นบล็อกสีม่วง แล้วมันก็มีนี่ครับ อันนี้ครับ มันสามารถ ไม่เชื่อลองดู นี่ครับ นี่นะครับ มันสามารถวาร์ปได้จริงครับ แล้วมันก็สามารถนี่ครับ เนี่ยครับ มันวาร์ปได้จริงครับ นี่ครับ ปุ๊บ นี่ครับ นี่เป็นไง ดีไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่ผมไม่อยากจะไป โลกมังกรเท่าไหร่ยังไม่ได้สร้าง หัว แล้วก็มีเมือง Wither ก็สามารถทำได้แล้ว อันนี้กล่อง Ender ครับ ใช้ได้จริงครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลองกล่อง Ender ไปไว้กล่องหนึ่งนะ โอเคนะ กล่องนี้มีอะไร เดี๋ยวกล่องนี้มีอันนี้นะ โอเค เราลองมาดูกล่องนี้ เหมือนกัน แล้วลองใส่อันนี้ไป แล้วเราไปดูอีกอันหนึ่ง โอเค เห็นไหม อันนี้ครับ ไปเกมก็ <laughs> ไปโดนมา เนี่ยครับ อย่าไปโดนมัน เป็นไง บอกเลยว่าอย่าไปโดน พูดเลย แล้ววันนี้ผมขอจบคลิปเป็นเท่านี้แล้วผมก็